สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนปันฝันก็จะมา เด็ดแขนงนะครับ แล้วก็พันยอดเมลอนนะครับ ก็ ปลูกได้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ ยอดนะครับก็จะ สูงมากนะครับ ตอนนี้แล้วก็ต้องทำการพันนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากที่ผมลงปลูกได้สักประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมก็ทำการ ขึ้นต้นนะครับ ต้นเมลอนนะครับนำ เชือกนะครับ ผม เชือกผ้าอย่างเงี้ยนะครับ ผม นำมา พันไว้ที่โคนนะครับ ผมแล้วก็ยอด แขนงของต้นเมลอนนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อีกประมาณสามวันนะครับ ซึ่งผมจะพันทุกๆสามวันนะครับ ก่อนหน้านี้ แล้วก็เด็ดแขนง ออกด้วยนะครับ ซึ่งแขนงที่เราเด็ดนั้นก็จะมีแขนงที่หนึ่งถึงแขนงที่เจ็ดนะครับ และหลังจากแขนงที่แปดขึ้นไปเราจะไว้นะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เราก็จะไว้แขนงนะครับ เพื่อ ไว้ดอกแล้วก็ไว้ลูกต่อไปนะครับ ผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านสวนปันฝันของเรานะครับ นี่นะครับ สำหรับหนวดนะครับ หนวดของ เมลอนนะครับ ผมก็ทำการ เด็ดออกเหมือนกันนะครับ ผมเพราะว่ามันจะไปพันนะครับ ตาม ใบนะครับ ผมทำให้ใบหงิกใบงอได้นะครับ ผม ทำให้รับแสงได้ไม่เต็มที่ ซึ่งถ้า ใบเมลอนนะครับ หงิกงอรับแสงไม่เต็มที่นะครับ เขาก็จะสังเคราะห์แสงได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับ ผม นะครับ เราจะทำการพันขึ้นไปตามข้อเลยนะครับ ทุกๆข้อนะครับ ผมพันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เด็ดแขนงนะครับออกนะครับ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ไว้ แขนงที่แปดขึ้นไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ครับสำหรับต้นนี้นะครับ นี่คือแขนงที่เจ็ดนะครับ ผมก็มีแขนงออกมานิดนึง ก็เด็ดออกนะครับ ผม ยิ่งแขนงเล็กเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเด็ดง่ายนะครับ ถ้าเราไว้แก่เกินไปนะครับ มันจะเปลืองสารอาหารนะครับ สารอาหารที่จะเลี้ยงยอดนะครับ ผม จะไปเลี้ยงแขนง ที่เราไว้นั่นเองนะครับ ผมดังนั้นแขนงที่เราไม่ใช้นะครับหนึ่งถึงเจ็ดเราเด็ดออกนะครับ ผม โอเคครับ แล้วต้นเมลอนจะพุ่งแล้วก็โตไวนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบสี่วันนะครับ วันนี้นับตั้งแต่ลงลงปลูกนะครับ ผม ก็ทำการพันขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็เด็ด หนวดนะครับออกไปนะครับ ผม แล้วก็แขนง ที่แปด เก้าเราจะไว้นะครับ ค่อยๆพันค่อยๆพันขึ้นไปเรื่อยแบบนี้นะครับ ผม ไม่ต้องรีบครับ โอเค โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เนี่ยนะครับจะดูใกล้ๆเลยนะครับเราก็จะเด็ดแล้วก็พันขึ้นไปประมาณนี้นะครับ นับจากด้านล่างขึ้นไปนะครับอันนั้นมีหนึ่งแขนงสองแขนงนะครับ หนึ่งนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผม เจ็ดนะครับ แล้วก็แขนงที่แปดเราจะไว้นะครับเนี่ยครับ ไว้ขึ้นไปนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ผมเด็ดแขนงเมื่อสองวันที่แล้วนะครับผม ยอดพุ่งไวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูต้นที่ ที่ผมเด็ดนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้พันยอดนะครับในตอนนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับสองวันที่แล้วยังประมาณนี้อยู่เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่นะครับสี่ข้อแล้วนะครับผม ตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ พันแล้วก็เด็ดแขนงแล้วก็เด็ด หนวดของ ต้นเมลอนออกทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้อาจจะสลัดนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงบ่ายนะครับผมอากาศร้อนมากครับ นี่ครับ อากาศร้อนนะครับ ต้นเมลอนอาจจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายช่วงเช้านะครับช่วงเช้าของพรุ่งนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้สวยๆนะครับผมหลังจากวันนี้ผมจะทำการพันยอดทั้งหมดก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาชมนะครับทั้งหมด ต้นเมลอนของเราทั้งหมดนะครับที่พันยอดแล้ว จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ความสูงขนาดไหนนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ พันขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าโอเคครับตอนนี้ก็ได้พัน ยอดเมลอนแล้วก็เด็ดแขนงนะครับทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รวมถึง รวมถึงนะครับ เด็ดหนวดนะครับเนี่ยครับ ของ ต้นเมลอนนะครับออกไปด้วยนะครับเพราะว่า มันจะเป็นการพันนะครับพันยอดเมลอนแล้วก็พันตามข้อตามใบเมลอนนะครับทำให้ต้นเมลอนสังเคราะห์แสง ได้ไม่เต็มที่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากที่ พันขึ้นมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็สองอาทิตย์แล้วนะครับ หลังจากที่เราลงปลูกได้นะครับผม ลงในกระถางนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการปลูกเมล่อนครั้งแรกของผมนะครับ ถือว่าเป็นมือใหม่เลยนะครับ เรามา ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับการปลูก เมล่อนนะครับ เมล่อนพันธุ์ยูกินะครับ พันธุ์นี้นะครับ สีเขียวนะครับผมเนื้อ เขียวเขียวขาวๆนะครับ จะหวานนุ่มนะครับผม สำหรับพันธุ์ยูกินะครับผม นะครับ เราจะพันแล้วก็เด็ดแขนงออกนะครับผม แบบนี้นะครับนะครับแขนงแบบนี้นะครับ เราเด็ดออกเลยนะครับผม แขนงใบ จนถึงข้อที่เจ็ดนะครับ แล้วเราจะไว้แขนงนะครับ ข้อที่แปดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรานับให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ดแขนงนะครับ นี่เราเด็ดออกให้หมดเลยนะครับผม เมื่อวานผมเด็ดทิ้งแล้วนะครับ นี่มันแตกขึ้นมาอีกนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ จะทำให้ยอดนะครับ เดินเร็วขึ้นนะครับ ถ้าหากเราเด็ดแขนงทิ้งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ้านสวนปันฝันของเรานะครับผม ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ